อาร์ อี อีกแล้ว บางคนอาจจะคิดว่าทำไมเกมเก่าเล่าใหม่ช่วงนี้มีแต่ อาร์ อี ตลอดเลย ก็คนมันโตมากับ อาร์ อี อ่ะให้ทำไง ด้วยความที่ผมโตมากับเกมนี้และก็ผูกพันกับเกมนี้จริงๆ ก็เลยไม่แปลกเลยที่ผมจะมีความทรงจำกับเกมนี้เยอะหน่อย และเผื่อบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เกมเก่าเล่าใหม่ อาร์ อี ทู Remake เคยทำไปแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ เคยทำไปแล้ว แต่ผมดันใช้คำที่เป็นเนื้อหารุนแรงกับภาพประกอบที่มันโหดร้ายเกินไปหน่อย YouTube ก็เลยจัดให้ติดเหลืองไปซะ เพื่อไม่ให้มันมีปัญหาในระยะยาว ผมก็เลยลบทิ้งไปเลย ซึ่งก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ เพราะผมก็อยากจะเล่าอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับภาคนี้ให้ชัดเจนกว่าคลิปเก่าอีกสักหน่อย ดังนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นคลิปรีเมคอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกัน คิดซะว่านี่คือเกมเก่าเล่าใหม่ Resident Evil 2 Remake ในเวอร์ชันรีเมคงงไหม สัญญาว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะไม่เหมือนคลิปเดิมจนน่าเกลียดแน่นอน และแน่นอนมันก็จะมีเนื้อหาใหม่รวมถึงการอัปเดตใหม่ ๆ ที่เพิ่งจะเข้ามาอีกด้วย ซึ่งก็เช่นเคยครับ ต้องขอขอบคุณร้าน จี พี ยู ทู Shop ที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับผม ถ้าไม่มีคอมเครื่องใหม่นี้ ผมก็คงไม่ได้มาทำ อาร์ อี ทู Remake ในเวอร์ชันอัปเกรดให้ทุกคนได้ดูกันแน่ๆ ถ้าใครสนใจคอมเครื่องใหม่ประกอบใหม่ก็ไปสั่งจองกันได้ ใช้โค้ดส่วนลด Tosherorock ได้รับส่วนลดทันที ห้าร้อย บาทแถมส่งฟรีอีกด้วย เห็นช่วงนี้ทางร้านมีไลฟ์ประกอบเครื่องมีโปรโมชั่นใหม่ๆเพียบเลย ถ้าสนใจลองคลิกลิงก์ใต้คลิปไปติดตามเพจ จี พี ยู ทู Shop กันได้เลยครับ เอาละก็ขายของกันไปพอประมาณแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ก็มาดูกันเลยดีกว่า ว่าสำหรับเกมเก่าเล่าใหม่ Resident Evil 2 Remake มันจะมีเนื้อหายังไง มารับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอย้ำอีกครั้งเลยว่ายังไงภาค สอง Remake ผมก็ยังยกให้เป็นเกม Remake ที่ดีที่สุดในโลกสำหรับผมในตอนนี้ ใช่ครับฟังไม่ผิด ไม่ใช่แค่ที่สุดในซีรีส์แต่มันคือที่สุดในโลก ซึ่งคุณจะไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไร แต่ว่านี่มันคือคลิปของผมไง ดังนั้นก็ลองฟังผมอวย เอ้ย อธิบายหน่อยก็แล้วกัน ว่าทำไมผมถึงยกให้ภาคนี้เป็นการรีเมคที่ดีที่สุดในโลกสำหรับผม เพราะสำหรับผมแล้ว การรีเมคที่ผมชอบมันไม่ใช่แค่การเอากราฟิกจากยุคใหม่มาทำใหม่ใส่อะไรใหม่ๆ หรือระบบใหม่ๆเพิ่มเติมแค่นั้น ยกตัวอย่างเช่น อาร์ อี หนึ่ง Remake ระบบมันคลาสสิกก็จริง แถมยังมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาผสมกับของเก่าได้อย่างลงตัว อันนี้ก็ไม่แปลกเลยถ้าเกิดแฟนเกมยุคเก่าเขาจะชอบกัน แต่สำหรับผมแล้วอะไรบางอย่างที่มันเก่าๆมันก็ไม่ work เหมือนกัน หลักๆเลยก็คือมุมกล้องกับระบบ combat แบบดั้งเดิม ด้วยมุมกล้องแบบนั้นที่ทำให้เรามองไม่เห็นศัตรูในบางจุด แถมการยิงก็เป็นแบบกึ่งล็อกยิงแทบจะไม่ได้พึ่งความแม่นเท่าไหร่ และที่สำคัญภาคนี้มันเน้นการแก้ปริศนามากเกินไป เล่นครั้งแรกมันก็ดีอะแต่พอเล่นซ้ำครั้งที่สองครั้งที่สามเราก็รู้ไตหมดแล้ว พวกศัตรูก็เน้นให้เราหนีมากกว่าสู้ นั่นแหละคนที่ชอบการยิงกันแบบผมก็เลยไม่ชอบภาคหนึ่งรีเมคเท่าไหร่ แต่แฟนๆภาคหนึ่งรีเมคก็อย่าเพิ่งทัวร์ลงผมก็แล้วกัน ผมบอกแค่ว่าไม่ชอบไม่ได้แปลว่าเกมมันกากอะไรแบบนั้น แต่ก็พอเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมผมถึงถูกใจ อาร์ อี สอง Remake ที่สุด หลักๆแล้วมันคือการนำเสนอในแบบที่แฟนๆ อาร์ อี ต้องหลงรัก แต่ในขณะเดียวกันมันก็ถูกนำเสนอในรูปแบบ gameplay ที่ทันสมัยและเข้าถึงได้ง่าย แล้วคิดดูว่าอะไรที่มันเจ๋งทันสมัยและถูกนำมารวมกับอะไรที่เราชอบในวัยเด็ก รวมไปถึงการนิยามอะไรใหม่ๆให้สมเหตุสมผลและหนักแน่นในเนื้อหามากยิ่งขึ้น สำหรับผมไม่มีอะไรจะยอดเยี่ยมได้เท่ากับเรื่องพวกนี้อีกแล้ว นี่แหละคือเหตุผลที่ผมรักในการรีเมคในครั้งนี้ มันใช้พล็อตจากของเก่า แต่ก็มีการนิยามอะไรใหม่ๆ และก็ใส่ความทันสมัยลงไปได้อย่างลงตัว น่าเสียดายที่บางอย่างมันถูกหั่นออกเละเลยอย่างเนื้อเรื่อง เอ บี เนี่ย ถ้าเขาให้เวลาทำตรงนี้สักหน่อยนะ ผมว่าปีนั้นเผลอๆเกมนี้อาจจะได้ Game of the Year ด้วยซ้ำ นี่แหละครับ เหตุผลสั้นๆว่าทำไมผมถึงชอบภาคนี้หนักมาก แต่ถ้าจะให้แชร์ความรู้สึกแค่นี้ เดี๋ยวมันจะไม่ใช่เกมเก่าเล่าใหม่ที่เราทำมาตลอด เพราะฉะนั้นวิดีโอตัวนี้จะเป็นการเจาะลึกทุกรายละเอียดและก็ความรู้สึกทุกอย่างที่ผมมีให้กับเกมนี้ให้ฟัง ซึ่งผมจะขอเล่าเป็นช็อตๆเท่าที่จำได้เลยไม่ต้องแบ่งแล้วเนื้อเรื่อง gameplay เอาล่ะมาเริ่มกันเลย เรื่องแรกเลย ภาคนี้เขายังคงใช้เรื่องราวเดิมคือเหตุการณ์แพร่ระบาดใน Raccoon City ที่เกิดขึ้นไปแล้วสักพัก ส่วนแคลร์และก็ลีออนสองตัวเอกของภาคนี้ก็ได้เดินทางเข้ามาในเมืองนี้โดยไม่รู้เรื่องอะไรเลย ในส่วนนี้มันมีทั้ง plot hole และก็เหตุผลผสมกัน เช่นเมืองแพร่ระบาดขนาดนี้ทำไมคนธรรมดาอย่างแคลร์หรือว่าตำรวจเพิ่งบรรจุอย่างลีออน รวมไปถึงอีตาลุงขับสิบล้อมันถึงเข้าเมืองมาได้ง่ายจังเลย ทหารหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ต้องปิดกั้นคนเข้าเมืองกักกันโรคเนี่ยมันหายไปไหนกันหมด แต่จริง ๆ แล้วใครที่รู้ก็อาจจะรู้ว่าตัวเกมเขามีการอธิบายไว้แล้ว มันมีนะพวกทหารและก็เจ้าหน้าที่ เพียงแต่ว่าคนพวกนี้เขาถอนกำลังกันออกไปหมดแล้วในภาค Outbreak File ทู เอาง่ายๆเลยทั้งลีออน แคลร์รวมไปถึงตะลุงขับสิบล้อคือซวยนั่นเอง แต่แหมถึงยังไงมันก็ควรจะมีบ้างหรือเปล่าอะอย่างน้อยๆก็ปิดการเข้าเมืองก็ได้ นี่แหละเริ่มแรกมาผมก็ holy shit ตั้งแต่ภาคต้นฉบับแล้ว พอได้เริ่มเล่นจริงจังก็เดินเข้าไปในมินิมาร์ทในส่วนนี้มันน่าเสียดายมากที่ตัวอย่างเขา spoil เราแล้วว่าเราจะต้องเจอกับอะไร เพราะบอกตามตรงเลยว่าในส่วนนี้มันเป็นการนำเสนอในแบบใหม่เหตุการณ์ใหม่ที่ภาคต้นฉบับไม่ได้มี และมันดันทำออกมาได้ดีซะด้วยสิ ซอมบี้ตัวแรกที่เราได้เจอในเกมนี้คือที่สุดแล้วทำไปเล่นไปพี่แกได้ขึ้นปกเกมด้วยนะ และหลังจากที่ผ่านไอตัวนี้มาได้เราก็มาระทึกอีกนิดหน่อยกับซอมบี้ที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ พร้อมกับฉากในตำนาน Get Down ของลีออนที่ทำให้แฟนๆเกมน้ำตาแทบไหล พอกระเถิบมาอีกนิดหนึ่งลีออนกับแคลร์ก็ต้องแยกทางกันเพราะเหตุรถบรรทุกพุ่งเข้าชน ฉากนี้ถึงแม้จะไม่มีฉากในตำนานอย่างซอมบี้โผล่มาจากเบาะหลัง แต่เขาก็ทำใหม่ได้ระทึกไม่แพ้กับของเดิมเลย ถ้าเกิดหนังซอมบี้แลนด์เขาทำออกมาได้เร็วกว่านี้ลีออนก็น่าจะรู้แหละว่าควรจะเช็คเบาะหลังก่อนขับ พอเข้า gameplay ปุ๊บ ผมว้าวกับนิยามใหม่และความชิบหายของ Raccoon City หนักมาก แต่ความว้าวนั้นก็หมดไปด้วยเวลาไม่ถึง สอง นาที เพราะสถานีตำรวจกับจุดเกิดเหตุมันดันใกล้กันนิดเดียวเท่านั้นเอง ลองกลับไปมองในภาคต้นฉบับมันเป็นยังไง เราต้องผ่านร้านปืน ผ่านสนามบาส ผ่านรถบัส ฝ่าฝูงซอมบี้เป็นสิบกว่าจะมาถึงสถานี แต่ในภาคสอง Remake คือเดิน สอง นาทีมาม่ายังไม่ทันสุกเลยด้วยซ้ำ น่าเสียดายที่เขาอุตส่าห์นิยามอะไรใหม่ๆ แต่ว่าดันตัดความน่าดูของตัวเมืองออกไปซะอย่างนั้น แต่ก็โอเค ไม่เป็นไร เล่นต่อก็ได้ ฉากต่อมาแคลร์มาถึงสถานีตำรวจและก็เข้าไปเจอกับนายตำรวจเอเลียสที่โดนจับกระซวกไส้ ก็คือไอฉากนี่แหละที่ทำเอาคลิปเก่าเราติดเหลืองไป แต่คือผมเห็นครั้งแรกผมอึ้งเลยนะ คือรู้แหละว่า อาร์ อี ในรูปแบบใหม่มันจะโหด แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้ ว่าแต่ใครก็ได้ตอบผมที ทำไมตอนเอเลียสมุดช่องออกมามันต้องพลิกตัว ที่กับตอนที่มาวินดึงแคลร์ออกมาจากช่องไม่เห็นต้องพลิกตัวเลย ถ้าเกิดไม่พลิกก็อาจจะรอดแล้วหรือเปล่าวะ ต่อมาตัวเกมก็เล่าว่าแคลร์ร่วมมือกับมาวินเพื่อหาทางหนีออกจากสถานีตำรวจตามคำใบ้ที่เอเลียสทิ้งเอาไว้ ในส่วนนี้ก็เป็นนิยามใหม่เลยอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะ ถ้าใครจำกันได้ในเวอร์ชัน original ที่พอมาวินให้คีย์การ์ดเรามาก็ไล่เราออกจากห้องไปเลย เดือดร้อนเราต้องอ้อมไปปลดล็อกประตูอีก แต่พอหลังจากนั้นเราก็จะได้เข้าสู่ gameplay แบบจริงจัง ทั้งฉากทั้งซอมบี้คือทำได้โคตรสุด ซอมบี้ทั้งตายยาก มีการเปิดประตูตาม มีการพังหน้าต่างถ้าเกิดเราไม่เอาไม้ไปกั้นเอาไว้ แถมฉากในเกมนี้คือเกือบจะถอดแบบเดิมมาเลยทั้งห้องประชุมทั้งลานทางเดินของสถานี รวมไปถึงห้องน้ำที่โดนล้อมมากว่า ยี่สิบ ปีว่าสถานีนี้ไม่มีห้องน้ำ ว่าแต่สถานีใหญ่เบ้อเร่อขนาดนี้ห้องน้ำมีที่เดียวเนี่ยนะ หน่วยสตาร์เกิดปวดขี้ขึ้นมาคือวิ่งไกลเลย แต่นั่นก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับ Licker ในภาคนี้อีกแล้ว ปกติภาค original Licker มันจะเป็นอะไรที่อ่อนมาก แค่ปืนพกก็เอาอยู่ได้สบายๆ แต่กับในภาคนี้ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้เพราะที่นี่แม่งโคตรเถื่อน Licker ในภาคนี้คือโหดมาก หากทำอะไรให้มันได้ยินอย่างการยิงปืนหรือว่าวิ่ง มันจะพุ่งเข้าจู่โจมเราทันทีในแบบที่เราไม่ได้ตั้งตัว ทางที่ดีอ่ะย่องผ่านมันไปเฉยๆก็พอไม่ต้องยิงมันก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่ยิงมันก็จะกลายเป็นการปิดเส้นทางไม่ให้เราวิ่งในโซนนั้นไปเลย และพอหลังจากฝ่าฟันอะไรมาได้สักพักเราก็ได้เจอกับลีออนสักที หลังจากที่พี่แกยืนตากฝนรอเรามานานมาก ฉากนี้มีบทแอบจิ้นด้วยนะ หรือเขาจะนิยามใหม่ว่าอยากให้ลีออนกับแคร์มันได้กัน อันนี้คือดอนะ เรือเอได้อย่าเพิ่งเข้าชน หลังจากนั้นเราก็แยกทางกับลีออนอีกครั้ง และก็แก้ปริศนาทางลับจนสำเร็จ บอกลามาวินเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งใครหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าชะตากรรมของพี่แกจะเป็นยังไงต่อไป จนในที่สุดเราก็ได้มาเจอกับจีร่างแรก ซึ่งอันนี้ทีแรกผมก็งงอะว่า เอ๊ะ ในเรื่อง A มันไม่ได้สู้กับจีร่างแรกไม่ใช่เหรอ แล้วนี่มาได้ไง แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะมันคือรีเมค ผมก็สู้ไปไม่ติดอะไรมาก ซึ่งผมบอกเลยว่าการเล่นครั้งแรกเนี่ยโคตรระทึก ถึงมันจะชัดเจนว่าต้องยิงตรงไหนเพราะจุดอ่อนมันใหญ่เหลือเกิน แต่กับคนที่เล่นด้วยจอยมันไม่ใช่อะไรเลยที่ง่ายสำหรับการเล่นครั้งแรก ตอนนั้นคือผมยัดทุกอย่างเท่าที่มีเลยเท่าที่จะทำได้ ทั้งระเบิดทั้ง grenade โดนตบกลิ้งไปไม่รู้กี่ครั้ง พอผ่านมาได้คือสะใจมากโคตรระทึก เนี่ย อาร์ อี มันต้องเป็นแบบนี้ มันต้องน่ากลัว มันต้องระทึกแต่ก็ยังสนุก แต่พอหลังจากนั้นมาเห็นพวก speedrun เล่นก็สงสารจีเหมือนกันนะ โดนเอามีดไล่ฟันตายคาที่แบบไม่เกรงใจความโหดของบอสกันเลย และหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นน้อนเชอรี่ในเวอร์ชันรีเมคกันสักที ซึ่งผมก็ชอบตรงนี้ที่เขาออกแบบมาเป็นเด็กที่กล้าหาญเหมือนกับต้นฉบับเป๊ะๆเลย แต่ว่าน้อนเชอรี่ก็ดูจืดไปเลยเมื่อผมได้พบกับผู้การไอออนในภาคนี้ นี่คือตัวร้ายที่น่าตบกระโหลกที่สุดในโลกของ อาร์ อี แล้ว ดูสิ่งที่มันทำ มันทำกับแคลร์แบบนี้ได้ยังไง ตามบทมันก็เลวอยู่แล้ว แต่ต้นฉบับมันไม่ได้เลวขนาดนี้ การกำกับบทในฉากนี้คือทำได้สุดตีนมาก ผมเชื่อเลยว่าใครหลายๆคนรวมถึงผมคงอยากจะเอาบาทาทะลุจอไปเหยียบหน้าไอ้บ้านี่กันแน่ๆ และหลังจากนั้นก็ จนมาเจอกับ มิสเตอร์ X เป็นอีกครั้งที่ผมตกใจบวกกับแปลกใจว่ามันมาได้ยังไง ไม่ใช่ว่าต้องเล่นในเรื่อง B ถึงจะเจอเหรอ แต่ก็ยังไม่ทันที่จะได้คิดอะไรเยอะก็ต้องระทึกอีกแล้ว ความตื้อของ มิสเตอร์ X ในภาคนี้คือน่ากลัวมาก มันตามแบบตามจริงจังเลย หากเรายิงปืนในพื้นที่ไหนมันก็จะตามเรามาทันที แล้วคิดดูว่าบางพื้นที่มันห้ามเราวิ่งเพราะว่ามี Licker อยู่ แต่พี่ X แกดันโผล่มาให้เราต้องวิ่ง ตอนนั้นคือแบบ เฮ้ย ใครมันออกแบบอะไรแบบนี้วะกะทำให้คนเล่นหัวใจวายตายกันเลยหรือไง คือถ้าเกิดไม่นับพี่เนเมซิสในภาคสาม Original ผมว่าก็ พี X เนี่ยแหละที่ทำได้น่ากลัวมาก ภาคสี่ Remake ขอแบบนี้เลยได้ไหมถ้าเกิดจะมีอะไรตามเราอะเอาแบบถึงใจไปเลย และพอหลังจากที่เราแก้ปริศนาหาคีย์การ์ดออกจากสถานีตำรวจมาได้ ผมก็เพิ่งจะได้เห็นว่าอ๋อไอที่ผมบ่นไปตอนแรกอะทั้งร้านปืน สนามบาส รถบัส เขาเอามาใส่ไว้ตรงนี้นี่เอง แถมมาพร้อมกับสถานที่ใหม่เรื่องราวใหม่อย่างสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่น่าสนใจใช้ได้เลย น่าเสียดายที่การตายของไอ้ลุงลุงไอออนมันไม่สะใจเท่าไหร่ ฉากจีกระซวกไส้ พี เอ็กซ์ ยังสะใจซะกว่า ฉากต่อมาก็เปลี่ยนมาเป็นการผจญภัยในท่อที่เราจะได้เจอกับอะไรใหม่ๆ ตัวอย่างเช่นตัวอ่อนของจีที่เล่นครั้งแรกผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวมาก ทั้งเสียงร้องอันโหยหวน ทั้งขนาดและก็ฉากที่เราเจอคือน่ากลัวสุดๆ แถมนี่ก็เป็นศัตรูประเภทเดียวที่ทำให้เราติดพิษได้ แล้วพิษในภาคนี้คือสุดสยองเลย วิ่งวิ่งอยู่พิษมันอาจจะทำให้เรายกเลิก action ที่ทำอยู่โดยอัตโนมัติ แล้วคิดดูว่าถ้าเกิดวิ่งหนีซอมบี้อยู่แล้วมันดันไอขึ้นมา มันจะเกิดอะไรขึ้น แถมไอตัวอ่อนกลายพันธุ์พวกนี้มันก็ตายยากชิบหาย ถ้าเกิดไม่ทำลายดวงตาที่มันสะบัดไปมายังไงมันก็ฆ่าไม่ตายสักที แต่พอได้ปืนไฟฟ้ามาก็เท่านั้นแหละ it easy และก็เป็นฉากในท่อนี่แหละที่ผมเจอปริศนาที่สร้างสรรค์ที่สุดในซีรีส์ อาร์ อี ปริศนานั้นก็คือการเอาปลั๊กหมากรุกไปใส่เพื่อเปิดประตู แต่ว่ามันไม่ใช่แค่การหามาใส่ แต่ว่าจะต้องใส่ให้ถูกตำแหน่ง ผมชอบตรงนี้มากเลย มันจะมีแค่คำใบ้บนกำแพงเท่านั้น แบบ king กับ queen ไม่ได้อยู่บนกำแพงเดียวกัน หรือว่า king กับบิชอปไม่ได้อยู่ตรงข้ามกัน เป็นปริศนาแนวตรรกะที่สร้างสรรค์มาก ผมเลยอย่างชอบเลยในตอนเล่นครั้งแรก ฉากต่อมาเราจะได้ซัดกับ G อีกครั้ง ฉากนี้มันชัดเจนเลยว่าเราจะต้องกดปุ่มคอนเทนเนอร์เพื่อกระแทกหน้า G ให้ได้ ผมจำได้เลยว่าตอนเล่นครั้งแรกผมโดน G จับตอนคอนเทนเนอร์พุ่งมาพอดี ก็ bye จ้าร่วงไปแบบ double รอบสองมาเอาใหม่กดทัน แต่เฮ้ยทำไม G มันยังไม่ร่วงวะ ความรู้สึกตอนนั้นคืออะไรวะเนี่ยทำไมมันถึกจังเลย ก็เลยลองใหม่อ้าวทำไมรอบนี้ไปง่ายจังไม่เหมือนเมื่อกี้เลย ฉากต่อมาเราก็ได้เข้ามาถึง Nest และเราก็ได้เจอกับซอมบี้ไอวี่เวอร์ชั่นใหม่ที่น่ากลัวกว่าเดิม ไอวี่ในภาคนี้มันไม่ใช่ไอวี่แบบภาคสองที่เหมือนกับสัตว์กลายพันธุ์ ถ้าเกิดใครที่เคยเล่นภาค Outbreak มาก่อนก็น่าจะรู้ว่ามันคือไอวี่ที่มาจากซอมบี้ผสมกับพืช แถมความโหดมันไม่ใช่เล่นๆเลย ถ้าเกิดไม่ยิงโดนจุดอ่อนของมันยังไงมันก็ไม่ล้ม แถมถ้าเกิดมันล้มแล้วเราไม่ยอมเอาอาวุธไฟยิงซ้ำมันก็จะลุกขึ้นมาใหม่ แล้วถ้าเกิดมันจับตัวเราได้แล้วเราไม่มี defensive weapon ไว้ป้องกันตัว ยังไงก็ one hit kill แน่นอน เนี่ยลองมองย้อนกลับไปดูศัตรูในภาคนี้อย่างพวก Licker Mister X ตัวอ่อน G และก็ไอวี่มีตัวไหนบ้างอะที่เขาทำไม่เจ๋ง ฉากต่อมาแคลร์ต้องเอายายับยั้ง G ไวรัสมาให้เชอรี่ แล้วก็ต้องมาปะกับ G ร่างที่สาม ฉากนี้เหมือนจะมี spoil นิดหน่อยว่าต้องใช้อะไรยิง ถ้าเกิดดูจากอาวุธของแอนเนต ฉากสู้กับจีร่างสามผมว่ามันอลังการใช้ได้เลย เพราะจีร่างนี้มันดูทรงพลังแข็งแกร่งและก็ดุดันมาก เหมือนเดิม ตอนนั้นผมใช้ทุกอย่างอะพอผ่านมาได้ก็เป็นอีกครั้งที่รู้สึกเลยว่า boss fight ภาคนี้โคตรสนุก ฉากต่อมาแคลร์กับเชอรี่พากันหลบหนีจนเราสามารถติดต่อกับลีออนได้อีกครั้ง ผมจำได้เลยว่าตอนนั้นความคิดของผมก็คือ อ้าวลีออนอยู่ในเกมด้วยเหรอ ลืมไปเลยนะเนี่ย เพิ่งจะสังเกตตรงนี้แหละว่า เออ ภาคนี้เขาไม่สนใจความสัมพันธ์ของ สอง ตัวละครเลยนะ มันควรจะมีการร่วมมือ มีการฝ่าฟันไปด้วยกันสิ ไม่ใช่แบบทำให้ผู้เล่นลืมไปเลยว่ามีอีกตัวละครแบบนี้อยู่ในเกม ตรงนี้แหละที่ผมว่าทำห่วยกว่าภาคต้นฉบับ จนมาถึง boss fight สุดท้ายของเนื้อเรื่อง A นั่นก็คือ G ร่าง สี่ คราวนี้เรามีปืน Gatling ที่ใช้ fight กับบอสได้อย่างเท่าเทียม แต่ก็นั่นแหละ เป็นอีกครั้งที่ผมใช้ทั้งยาทั้งระเบิดและก็ทุกปืนเท่าที่มี จำได้ว่าในตอนนั้นผมต้องใช้มีดมาปิดท้ายอ่ะ เพราะว่าบอสมันอึดมาก สรุปคือทั้งเกมไม่มีฉากไหนเลยที่ผมว่าไม่สนุก ซอมบี้ บี โอ ดับเบิลยู ปริศนาฉากเหตุการณ์คือ the best of Resident Evil จริงๆ ผมก็เลยไม่รอช้าเล่น Leon B ต่อทันที เพราะคิดว่ามันต้องมีอะไรเจ๋งกว่านี้แน่ๆ ซึ่งนั่นก็คือความบรรลัยของเกมที่กำลังจะเกิดขึ้น เปิดฉากมาลีออนมาอยู่หลังสถานีตำรวจแล้วก็มาเจอกับแคลร์ในแบบเดียวกับเนื้อเรื่อง A จากนั้นทั้งคู่ก็แยกทางกันไปอีกครั้งตามสคริปต์ ก่อนจะเข้าเรื่องผมขอบ่นนิดหนึ่งก็แล้วกันเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง B คือมันจะเหมือนไม่ค่อยอยากจะให้เราใช้อาวุธเริ่มต้น แต่ว่าจะมีปืนพกพิเศษให้กับเรา จะไม่ใช้ก็ได้นะ แต่ปืนพกปกติจะไม่มีกระสุนให้เก็บ ถ้าเกิดอยากใช้ก็ต้องผสมดินปืนทำกระสุนเอาเอง ซึ่งตรงนี้แหละผมว่ามันไม่โอเคเลยโดยเฉพาะกับเนื้อเรื่องของลีออน เทียบกันแล้วปืนพกของแคร์พอแต่งครบมันก็สามารถใช้เป็นปืนแมกนัมได้ แต่ปืนของลีออนคือแต่งครบแล้วมันก็คือปืนพกเหมือนเดิมมีแค่ความสามารถเพิ่มขึ้น ซึ่งมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ถ้าเกิดไม่มีกระสุนให้เก็บ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจอะถ้าเกิดอยากเล่นปืนพกก็ต้องใช้ปืนสำหรับเนื้อเรื่อง B ไป แล้วก็ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเหมือนผมหรือเปล่า ว่าปืนในเนื้อเรื่อง B เนี่ยมันยิงยากกว่าปกติ ถ้าเกิดเป็นปืนพกของตัวละครเราจะยกปืนขึ้นแล้วก็มีมุมกล้องแบบเล็งยิงข้ามหัวไหล่ แต่ถ้าเกิดเป็นปืนพิเศษมันจะเล็งยิงแบบมือเดียวไม่ก็เล็งแบบคาวบอย ไม่รู้อะผมรู้สึกว่ามันยิงยากกว่าปกติ ไม่รู้คิดเหมือนกันไหม แต่ช่างมันกลับเข้าเนื้อเรื่องกันต่อ เริ่มมามันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยในเนื้อเรื่อง B ยกตัวอย่างเช่นซอมบี้เอเลียนครึ่งตัวที่กระดึบกระดึบอย่างน่าขนลุก แต่ที่เหลือมันก็เกือบเหมือนเนื้อเรื่อง A เป๊ะเลย มันเหมือนกระทั่งว่าเราจะได้เจอกับบอส G ร่างแรกเหมือนกัน ได้เจอมิสเตอร์ X ในฉากเดียวกัน ตอนนั้นผมงงเลยว่า อ้าว ไหนล่ะ เนื้อเรื่องเชื่อมต่อของ เอ บี เขาไม่ทำเหรอ คือถ้าเกิดจะทำแบบนี้ไม่ต้องทำเลยดีกว่าไหม สู้ทำเนื้อเรื่องแคร์อันนึง เนื้อเรื่องลีออนอันนึงแยกกันแบบชัดเจนไปเลยดีกว่า แต่ก็ได้ยินมาว่าตอนแรกเขาก็จะทำแบบที่ผมบอกนั่นแหละ แต่ทางเบื้องบนบอกมาว่าไม่ได้ จะต้องมีเนื้อเรื่อง เอ บี แต่ว่าดันให้เวลาน้อยเกินไป ผลลัพธ์ก็คือออกมาเป็นแบบที่เราเห็น น่าเสียดายมาก แต่ถ้าเกิดไม่สนใจในเรื่องความแย่ของเนื้อเรื่อง เอ บี ผมว่าเนื้อเรื่องหรือว่าเหตุการณ์ที่ลีออนเจอมันก็ไม่เลวเลย อย่างเหตุการณ์ที่ได้เจอเอดาได้เจอเบน หรือแม้กระทั่งได้ต่อสู้กับมิสเตอร์ X ที่ตามติดลีออนยิ่งกว่าแคลร์ ผมว่าเขาก็ทำได้ดีอะยกตัวอย่างเช่นฉากในคุกเล่นครั้งแรกคือตื่นเต้นมาก ซอมบี้ทั้งฝูงโผล่ออกมาปิดทาง พอหนีไปอีกทางก็มีมิสเตอร์ X มาดัก หรืออย่างเนื้อเรื่องในฉากร้านปืนที่โคตร dark แม้ว่าจะเป็นอะไรสั้นๆ แต่มันก็เป็นเหตุที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มันเลวร้ายเหลือเกิน การที่ต้องเห็นผู้คนบริสุทธิ์มารับเคราะห์แบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่มันน่าเศร้าแค่ไหน การเล่าเรื่องของฉากเนี่ยคือทำผมจุกอกไปแป๊บหนึ่งเลย น่าเสียดายฉากที่ต้องเจอกับพี่เคยักษ์มันดันเป็นสคริปต์สั้นๆนี่แหละ เหมือนกับว่ากลัวโดนด่าถ้าเกิดไม่ทำก็เลยทำออกมาแค่นี้ ส่วนที่เหลือมันก็แทบจะไม่ต่างอะไรกับแคลร์เลย ถ้าแคลร์สู้เพื่อเชอรี่ลีออนก็สู้เพื่อเอดาแม้ว่าเขาจะหลอกแต่พี่ลีออนก็ยังรัก เนี่ยพูดแล้วก็น่าเสียดายเนอะเพราะเนื้อเรื่อง เอ บี ในภาค original เขาทำไว้ดีมากลีออน A แคลร์ B มันก็จะมีเรื่องราวแบบหนึ่ง ส่วนแคลร์ A ลีออน B มันก็จะเล่าเรื่องอีกแบบหนึ่ง แล้วพอมาเป็นภาครีเมคที่หลายๆคนรอติดตามมันก็น่าน้อยใจอะว่าทำไมเขาไม่ทำแบบนั้น อุตส่าห์รอว่าจะได้เห็นอะไรเจ๋งๆแท้ๆแต่พอเล่นจริงคือโคตร fail ส่วนตัวผมว่าการเล่นเนื้อเรื่อง A ไม่ว่าจะเป็นลีออนหรือว่าแคลร์มันคืออะไรที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วในภาคนี้เนื้อเรื่อง B อะไม่ต้องเล่นก็ได้แทบไม่จำเป็นเลย ทีนี้มาดูเรื่องโหมดเสริมหรือว่า ดี แอล ซี กันบ้าง ตอนแรกก่อน ดี แอล ซี จะออกผมก็หวังว่าเขาอาจจะแก้เนื้อเรื่อง เอ บี ให้ก็ได้ แต่เรื่องนั้นก็ไม่ได้หวังอะไรมาก เพราะถ้าเกิดเป็นผมผมก็คงไม่ทำอะยุ่งยาก แต่ที่ผมหวังจริงๆเนี่ยคือผมอยากจะเห็นมากกว่าว่าเอดารอดและก็หนีออกจากแรดคูนซิตี้ได้ยังไง ซึ่งแน่นอนว่า ดี แอล ซี ตัวนี้มันไม่มีบอกเรา ความจริงแล้วสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ เรื่องดั้งเดิมเขาก็เล่าไว้แล้วว่าเอดารอดมาได้ยังไง แต่ถ้าเกิดอยากรู้ต้องไปเล่นในภาค Umbrella Chronicle เท่านั้น ลองไปหากันดูใน YouTube เองก็แล้วกันว่าเขาเล่าไว้แบบไหน แต่กับภาครีเมคเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะอธิบายแบบเรื่องดั้งเดิมหรือเปล่า ก็ไม่แน่ภาคสี่รีเมคที่จะมาในปีหน้า เราอาจจะได้เห็นการเล่าเรื่องนี้ในรูปแบบใหม่ก็ได้ ทีนี้วนกลับมาที่ ดี แอล ซี กับโหมดเสริมกันต่อว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง ผมขอเหมารวมเลยก็แล้วกันตั้งแต่ตัวดั้งเดิมแล้วก็ตัวอัปเดตเลยขี้เกียจแยก อันนี้ต้องขอชมเลยว่าเขารักและก็เอาใจใส่ผู้เล่นเก่าน่าดู ยกตัวอย่างเช่นโหมดแรก Hunk for Survival โหมดที่จะให้เราเล่นเป็นตัวพี่ฮังตัวละครที่ใครหลายๆคนชอบ gameplay ก็ไม่มีอะไรมาก แค่เราพาพี่ฮังไปถึงจุดหมายอย่าให้ตาย ระหว่างทางศัตรูก็จัดเต็มมาก ทั้งซอมบี้ Licker ตัวอ่อน G ไอวี่ แล้วก็ มิสเตอร์ X ส่วนโหมดที่ขาดไม่ได้เลยใน อาร์ อี สอง ก็คือโหมดโทฟุหรือว่าน้องเต้าหู้ โหมดนี้ก็คล้ายๆฮังเลย คือเอาชีวิตรอดไปได้จนถึงจุดหมาย เพียงแต่ว่าน้องเต้าหู้เขาไม่มีปืน มีแค่มีดพกที่พกมาเยอะอย่างกับร้านขายหมู ความยากในโหมดนี้มันก็เลยกลายเป็นการต้องจุกเท่านั้นเท่าที่จะทำได้ แต่เวลาโดนกัดนี่คือสงสารน้องเต้าหู้มากเลย เต้าหู้แหว่งจนพรุน น่าสงสารมาก แต่น่าเสียดายที่เขาไม่ยอมทำโหมด Extreme Battle แบบต้นฉบับเข้ามา ถ้าเกิดมีนะ ผมว่าโหมดเนี้ยน่าจะทำให้ผู้เล่นติดหนึบใช้ได้เลย ส่วนของใหม่ที่เขาเพิ่งอัปเดตเข้ามาที่หลังจะมีถึง สี่ อัน ทั้งหมดจะเป็นเรื่องราว What If ที่เอามาจากเนื้อเรื่องหลัก ได้แก่เรื่องราวของแคทเธอรีน เคนโด ทหารที่เหลือรอด รวมไปถึงเจ้าหน้าที่แดเนียลที่เราจะได้เห็นเขาโดนแดกในร้านมินิมาร์ทในฉากแรก ตัวเกมจะเป็นโหมดสั้นๆที่สมมุติขึ้นมาว่าถ้าเกิดตัวละครทั้ง สี่ ตัวนี้ไม่ได้ตายจะเป็นยังไง โดยที่ทั้ง สาม ตัวละครแรกเกมการเล่นจะเป็นการเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งคล้ายกับฮักและก็โทฟุ แตกต่างกันที่ศัตรูที่เจอมันจะแปลกกว่าโหมดอื่นนิดหน่อย เช่นซอมบี้ที่อึดมากในเนื้อเรื่องของแคทเธอรีนที่เราจะได้เจออีกครั้งในภาค สาม รีเมคในช่วงท้าย ไม่ก็ซอมบี้ที่จะปล่อยพิษเวลาตายในเนื้อเรื่องของเคนโด และซอมบี้ใส่เกราะที่เราจะได้เจอในเนื้อเรื่องของทหารที่ยังเหลือรอด ส่วนเนื้อเรื่องของนายอำเภอแดเนียลจะเป็นการอยู่รอดเพื่อฆ่าซอมบี้ให้ได้หนึ่งร้อยตัว แน่นอนว่ามันก็จะรวมไปถึงซอมบี้ใหม่ๆที่โผล่มาในสามเนื้อเรื่องแรกอีกด้วย คือรวมๆแล้วนี่คือภาคที่สนุกและก็คุ้มอ่ะ ถ้าเกิดไม่นับความห่วยแตกในเนื้อเรื่อง เอ บี ผมก็มองว่าไม่มีตรงไหนเลยที่ไม่สนุก โหมดเนื้อเรื่องจะโหมดง่ายหรือว่าโหมดยากมันก็ท้าทาย บรรยากาศหรืออะไรใหม่ๆที่เขานำเสนอมามันก็เจ๋งทุกอย่าง หรือแม้กระทั่งโหมดเสริมหรือว่า ดี แอล ซี มันก็สนุกในแบบของมัน ผมเห็นว่าภาคนี้หลายๆคนยังหยิบมาเล่นกันอยู่เลยนะ เนี่ยถ้าเกิดภาคสี่ Remake มันอยากจะปังเขาก็ต้องทำเกมให้ได้มาตรฐานแบบนี้อ่ะ จะทำแบบ Village ก็ได้นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าลอกมาทั้งดุนจะดูน่าเกลียด ไม่เอาแบบทำให้คนดูรู้สึกว่าภาคสาม Remake คือ ดี แอล ซี ของภาคสอง Remake ไอแบบนั้นไม่เอา แล้วก็เผื่อใครที่สนใจว่าการอัปเดตล่าสุดเนี่ยมัน work ไหม เผื่อใครที่ไม่รู้นะครับว่าประมาณเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้ว อาร์ อี สอง อาร์ อี สาม แล้วก็ อาร์ อี เจ็ด ทาง Capcom ได้ทำการอัปเดตใหม่เพื่อให้รองรับเทคโนโลยีแบบ Next Gen อย่าง Ray Tracing และนั่นก็รวมไปถึงซับไทยแบบ Official ที่ไม่ต้องพึ่งการ mod อีกต่อไป ซึ่งก็ถือว่าโชคดีมากที่ทาง จี พี ยู ทู Shop ร้านคอมที่เรารัก เขาส่ง อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ มาให้ผมพอดี ผมก็เลยมีโอกาสได้ test เรื่อง Ray Tracing ไปด้วยเลย จะได้รู้ว่ามันมีอะไรแตกต่างกับต้นฉบับมากแค่ไหน แต่เท่าที่ผมลองมา Ray Tracing มันไม่ work เลยสำหรับ อาร์ อี สอง ผมสังเกตได้ว่าการเปิด Ray Tracing มันจะมีปัญหา frame rate ลดลงเรื่อยๆ อย่างไม่ทราบสาเหตุ ทีแรกผมก็นึกว่า วี RAM แปด มันน้อยเกินไป ผมก็เลยปรับลงมาให้ วี RAM มันกินแค่ สาม หรือว่า สี่ แต่อาการมันก็ยังอยู่ อาการมันคือเปิดมาวิ่งร้อยกว่าเฟรม แต่พอยิ่งเล่นเฟรมยิ่งตก หนักไปจนถึงว่า frame rate วิ่งไม่ถึง ยี่สิบ เฟรมอะคิดดู แต่พอปิด Ray Tracing แล้วก็ปรับสุดทุกอย่างก็คือไม่มีปัญหาอะไรเลย ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นแบบเปิด Ray Tracing เนี่ยไปมองพวก Xbox Series หรือว่า PlayStation ไฟว์ น่าจะโอเคกว่า ส่วนเรื่องความงามของ Ray Tracing ในเกมนี้มันจะสวยหรือเปล่านั้น อันนี้ผมก็มองว่ามันไม่ได้ว้าวมาก แต่มันทำให้สมจริงยิ่งขึ้น อย่างเวลาปรับสุดแบบไม่เปิด Ray Tracing ผมว่าแสงเกมนี้มันจะล้นๆเว่อร์ๆเกินไปหน่อย ซึ่ง Ray Tracing เนี่ยแหละจะมาช่วยแก้ไขในส่วนนี้ได้ แต่ก็แนะนำว่าอย่าเปิดเลยดีกว่านะ ไม่รู้อะเครื่องคนอื่นอาจจะไม่เป็นกันก็ได้ แต่ว่าผมเนี่ยโคตรชัด แต่จริงๆ แล้วสิ่งที่เขาอัปเดตมาได้เจ๋งมันไม่ใช่ Ray Tracing แต่ว่าเป็นเทคโนโลยี เอฟ เอส อาร์ ถึงแม้ว่าจะเป็น เอฟ เอส อาร์ เวอร์ชันแรกแต่มันก็ไม่เลวเลย ไม่ว่าจะเป็นการ upscale แบบ Ultra Quality Standard หรือแม้แต่ Performance มันก็เจ๋งทุกอัน มันช่วยให้คนที่คอมไม่แรงมาก แต่ว่าอยากเล่นแบบ frame rate สูงได้ระดับหนึ่งเลย ซึ่ง เอฟ เอส อาร์ เนี่ยใช้ได้ทุกเครื่องครับ คุณจะใช้ NVIDIA หรือว่าใช้ เอ เอ็ม ดี ก็ใช้ได้หมด คือโดยรวมแล้วถ้าถามผมอะ อาร์ อี สอง มันเกือบจะ perfect ทุกทางจริงๆ เนื้อเรื่องที่ถูกนิยามขึ้นมาใหม่ รวมไปถึงศัตรูแบบใหม่แบบเก่า และก็ gameplay คือสุดยอดมาก ถ้าเกิดไม่นับเนื้อเรื่องแบบ เอ บี มันคือ อาร์ อี ที่มีความเป็น Survival Horror แบบเต็มอิ่ม ไม่เน้นสู้หรือว่าเน้นแก้ปริศนามากเกินไป เล่นกี่ครั้งก็ยังสนุก ถ้าเกิดใครมาถามผมว่าชอบ อาร์ อี ภาคไหนที่สุดในตอนนี้ ผมก็ต้องบอกเลยว่าภาคนี้นี่แหละ ซึ่งต่อให้มีคนมาถามว่าถ้าเกิดอยากจะเล่น อาร์ อี ควรจะเล่นภาคไหนก่อน ผมก็ยังอยากแนะนำว่าเป็นภาคนี้เช่นกัน คือไม่จำเป็นต้องไปหาอะไรเก่าๆที่มันตกยุคไม่สมเหตุสมผลมาเล่นน่ะ ภาคนี้แหละคือ อาร์ อี ในอุดมคติอย่างที่มันควรจะเป็น สุดยอดแล้วขอให้เป็นแบบนี้ต่อไปก็แล้วกัน อย่าทำแบบภาค สาม ไว้ปีหน้าก็มาลุ้นอีกทีก็แล้วกันว่าภาค สี่ เขาจะตามรอยภาคไหน แต่ขอละอย่ากากเลยนะ เพราะว่าภาค สี่ เขาเคยทำไว้ดีมาก แต่จะว่าไปภาค สาม Original เขาก็ทำไว้ดีมากเหมือนกัน Capcom ยังเคยเอาไปยำเหมือนกันนี่หว่า ไม่รู้อะคอยดูปีหน้าก็แล้วกัน แล้วสำหรับคนที่เคยเล่นภาคนี้กันมาก่อนล่ะครับ รู้สึกยังไงกับภาคนี้บ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้ผมอ่านกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ทุกคนคิดยังไงกับการรีเมคในครั้งนี้สำหรับผมแล้วมันคือการรีเมคในอุดมคติของผมเลย มีของเก่าเป็นส่วนประกอบหลัก และก็นิยามอะไรใหม่ๆในแบบที่มันควรจะเป็น น่าเสียดายที่คู่แข่งในปีนั้นอย่าง Sekiro เขาพังงาดกว่านี้ และที่สำคัญเลย Sekiro มันก็เจ๋งจริงจนผมชอบมากกว่า อาร์ อี สอง Remake ซะด้วย ก็มาลุ้นเอาในปีหน้ากันแล้วกันว่าอดีต Game of the Year อย่าง อาร์ อี สี่ เขาจะสามารถกลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้งได้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าก็คาดหวังนิดนึงก็แล้วกันนะ อยู่กันไปอีกยาวอ่ะ อาร์ อี ถ้าพี่ Capcom จะรีเมคภาค ห้า ภาค หก ไปด้วยก็เอาเลยตามที่สบายใจ ผมมีหน้าที่เล่นมีหน้าที่รีวิวก็ทำกันต่อไป ส่วนสำหรับวิดีโอตัวหน้านั้น ผมจะเอาเกมไหนมาพูดถึงกันต่อ อันนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับ เอาล่ะสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ